สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อ งวดใหม่นะครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์ว่านนเรศวร อาจารย์จะมีข้อมูลเด่นบนแล้วก็เด่นล่างมาให้ เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาครับก็จะมีอย่างละ 4 ตัวบน 4 ตัวล่าง 4 ตัว เข้ามาแล้ว 3 งวดติดนะครับ เรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดหนึ่ง ใบนี้ครับจะเป็นงวดวันที่ 16 ตุลาของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับคุณผู้ชม 1 พฤศจิกาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกัน งวดล่าสุดก็คือใบนี้ครับ หวยออก 76157 ของอาจารย์มี 7 ที่เข้าบน แล้วก็มี 7 ที่เข้าล่างครับคุณผู้ชม งวดใหม่ก็คือใบนี้ คุณผู้ชมจะแคปหน้าจอใบนี้ไปก็ได้ขยายใหญ่ดูเพิ่มเติม หรือว่าจะดูใบนี้ก็ไม่ว่ากันครับ 1 ธันวาคม 64 เด่นบนอาจารย์ให้เด่นมาที่ 1379 ครับทุกท่าน 1379 ตามนี้ครับเด่นบนผ่านไป ใบฝั่งทางขวามือจะเป็นข้อมูลเด่นล่างครับ อาจารย์ให้เด่นมาที่ 3679 ครับคุณผู้ชม 3679 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ว่านนเรศวร ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอนำไปพิจารณาดูครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดหมูป่านะครับเฮียโกนั่นเอง เป็นแนวทางเด่นบนล่างหมูป่าแล้วก็เด่นบนนะครับ งวดเก่า ก็คือ 2 ใบล่างนะครับคุณผู้ชม เด่นบนล่างของอาจารย์ก็มี 5 แล้วก็มี 7 นะครับที่เข้า หวยออก 57 เนาะ ข้อมูลเด่นบนของอาจารย์มี 1 นะครับที่มาหวยออก 761 งวดใหม่ก็ด้านบนนะครับ เด่นบนล่างอาจารย์ให้เด่นมาที่ 567 ครับ 567 ตัวเดิมนะครับ แต่ว่าวันที่เปลี่ยนนะครับคุณผู้ชม 1 12 64 มาดูข้อมูลเด่นบนของอาจารย์กันบ้าง อาจารย์ให้เด่นมาที่ 4 5 6 7 นะครับ 4 5 6 7 ตามนี้ครับแนวทางของแอดหมูป่าแบ่งปันด้วยใจ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเก้ครับเป็นข้อมูลร้อยบนสั้นปิติ ก็กลับมาเดินต่อนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่อาจารย์บอกว่าเป็นมิติใหม่นะครับปิติใหม่ขออภัย ก็กลับมาเดินนะครับก็คืองวดที่ออก037ก็เข้าหลักร้อยศูนย์งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้าหลักร้อยเจ็ดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ หลักร้อยอาจารย์ให้แนวทางมาที่3604ครับทุกท่าน3604ตามนี้ครับร้อยบนสั้นปีติ ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง10บนสั้นเจ้าจ๋องวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์หลุดไปหน่วยนะครับคุณผู้ชมหวยออก761ของอาจารย์มี1ที่หลุดไปหน่วย งวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับ เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็9กับ8ครับคุณผู้ชม9กับ8ตามนี้ครับแนวทาง10บนสั้นเจ้าจ๋อ มาต่อกันที่แนวทาง10บนสั้นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับข้อมูลนี้น้องบีมนะครับคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า6ตรงนี้หวยออก761งวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับ2935 2935ตามนี้ครับแนวทาง10บนสั้นน้องบีม มาต่อกันที่แนวทางของย่าโมออกศึกครับแนวทางของอาจารย์ก็เดินดีมากๆนะครับคุณผู้ชม2งวดหลังสุดของอาจารย์ก็เข้า งวดล่าสุดของอาจารย์เข้า5นะครับตรงนี้หวยออก57งวดใหม่ก็คือใบนี้1ธันวา64ล่างชุดสรุปของอาจารย์ก็มี1758ครับทุกท่าน1758ตามนี้ครับแนวทางย่าโมออกศึก มาต่อกันที่แนวทางของ หนูน้ำค่ากันบ้างเป็นแนวทางเด่นหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับคุณผู้ชมของอาจารย์เข้า7นะครับหวยออก57งวดใหม่ก็คือ3ตัวนี้เลย570ครับทุกท่าน570ใครรอมารับไปนะครับแนวทางของหนูน้ำค่ะ จัดไปครับแนวทางเด่นหน่วยล่าง มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับศาลาพักใจ เลขในตารางของอาจารย์ก็เดินดีนะครับเรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดนึง งวดนี้คืองวดที่ออก037 95เลขในตารางของอาจารย์มาครบเลยครับมี0มี3มี7แล้วก็มี9มี5ครับคุณผู้ชม ถัดมาอีกก็จะเป็นแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับหวยออก7 6 1 5 7แนวทางของอาจารย์มี6มี1นะครับที่เข้า2ตัวบน แล้วก็มี5ที่ติดล่างมาครับทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ เรามาดูงวดใหม่กัน งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับ1 ธันวาคม 64 ชัดเจนนะครับเลขในตารางของอาจารย์ครับด้านบนมี1กับ3ตรงกลางมี084ข้างล่างมี9กับ5ตามนี้ครับ13 084 9 5เลขเด่นของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้อีก1อันนะครับอีก1ใบ เด่น3กับ4ด้านบนเด่น5กับ9ด้านล่าง ตามนี้ครับแนวทางของศาลาพักใจ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของ อาจารย์พีรัชชัยกันบ้างเป็นคู่ข้อมูลคู่โต๊ดเงินล้าน R1 นะครับคุณผู้ชม ผมลงให้มาแล้ว2งวด ก็เข้านะครับก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ซ้ายมือจะเป็นแนวทางงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับหวยออก037แนวทางของอาจารย์เข้า07งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้า67นะครับหวยออก761งวดใหม่ก็อยู่ด้านบนตรงนี้ครับ1 12 64คู่โต๊ดเงินล้าน R1 ครับแนวทางของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยคุณผู้ชมจะแคปหน้าจอใบนี้ไปก็ได้นะครับพร้อมกับงวดเก่า หรือจะเอาใบใหม่ใบเต็มไปก็ไม่ว่ากันครับคู่โต๊ดของอาจารย์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด9คู่9หางมี62 72 82 63 73 83 64 74แล้วก็84ดูเหมือนว่าอาจารย์จะเปลี่ยนชื่อเป็นปู่ชัยนะครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของนกนำโชคครับราศีสิงห์แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาหวยออก57ล่างของอาจารย์เข้า57ครับ เรามาดูงวดใหม่กัน งวดใหม่ก็คือทั้ง2ใบนี้นะครับข้อมูลใบสีแดงเป็นชุด2ตัวนะครับ ก็จะมี2848แล้วก็52 2848 52ใบที่มีรูปนกครับตรงนี้จะเป็นข้อมูลชุด2ตัว มี71 72 53 28แล้วก็29ด้านล่างตรงนี้จะเป็นข้อมูลชุด3ตัว2ชุดครับ953กับ728 953 728ตามนี้ครับแนวทางของราศีสิงห์นกนำโชค ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางน้าอ้วนน้าอ้วนใบแบบนี้เข้าอยู่นะครับคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมา ของอาจารย์มี761ตรงนี้ตรงๆเป๊ะๆเลยครับแล้วก็มีชุด2ตัวตรงนี้ด้วย งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ1 12 6 4 ชุด 2 ตัวของอาจารย์แถวหน้านะครับก็จะมี 94 93 92 91 อาจารย์ติดดาวมาที่ 94 93 แถวที่ 2 ครับก็จะมี 05 04 03 02 อาจารย์ติดดาวมาที่ 05 กับ 04 ด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวครับคุณผู้ชมมี 494 705 แล้วก็ 704 อาจารย์ขีดเส้นใต้มาที่ 494 กับ 704 ตามนี้ครับแนวทางของน้าอ้วน ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับคุณผู้ชม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดหนึ่งวิภาค งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับ761 ตรงนี้ผมก็ลงให้นะครับคุณผู้ชมแถมเข้า2ตัวด้วย งวดใหม่อาจารย์ก็ให้มาแล้วนะครับ1 ธันวาคม 64 แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็จะมีดังนี้ครับ คุณผู้ชมจะแคปหน้าจอใบนี้ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าจะดูใบเต็มก็ไม่ว่ากันนะครับเรามาขยายดูสักนิดนึง แนวทางของอาจารย์ข้อมูลบนจะอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม ด้านบนครับแถวบนสุดก็จะมี 351 352 372 651 แถวที่ 2 นะครับก็จะมี 761 0 1 7 3 1 7 แล้วก็ 371 ห้อยท้ายอีก 1 ชุดนะครับ 374 ชุดที่อาจารย์ไฮไลท์สีมาให้ก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ชุด 3 ตัวของอาจารย์ผ่านไป ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวครับก็มีทั้งหมด 6 ชุด 6 หางมี 5152 72 17 71 แล้วก็ 74 นะครับอาจารย์ก็ไฮไลท์สีมา 3 ชุดเหมือนกันนะครับตรงนี้ มี 72 71 แล้วก็ 74 ผมให้ฟรีไม่มีเรียกเก็บนะครับตามนี้ครับคุณผู้ชม อาจารย์ก็บอกชัดเจนแล้วนะครับว่าอาจารย์ให้ฟรีๆพวกเราก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่อาจารย์แบ่งปันแนวทางดีๆมาให้พวกเรา ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของ อาจารย์ดุยพลันนะครับคุณผู้ชมแอดดุยพลันเพิ่มเติมครับก็จะเป็นรูปภาพที่อาจารย์ถือมาให้อาจารย์บอกว่าเน้นใบที่อาจารย์ถือก็คือใบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ1 ธันวา 64 ชุด 3 ตัวก็ 742 กับ 749 2 ตัวก็ 42 กับ 49 ตามนี้ครับอัปเดตแนวทางของแอดดุยภรัณ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมากๆเลยนะครับ ใบที่อาจารย์เขียน แล้วก็อีกใบหนึ่งที่อาจารย์ถือ ตามนี้ครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์คูเมืองงวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดนะครับถ้าจะไม่ผิดจะหลุด2งวดติดแล้วนะครับคุณผู้ชม งวดใหม่ก็ใบนี้นะครับ เลขชุด2ตัวอาจารย์มีแนวทางไม้ทั้งหมด5ชุด5หาง มี7 4 9 4 3 4 5 4แล้วก็6 4ครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์คูเมือง มาต่อกันที่แนวทางของแอดกุ้งครับคุณผู้ชมเป็นแนวทางบนเป็นชุด2ตัวบนนะครับอาจารย์มีแนวทางไม้ทั้งหมด10ชุด10หางครับแถวบนก็จะมี4 1 5 1 6 1 7 1แถวที่2ก็จะมี4 2 5 2 6 2 4 3 2ชุดห้อยท้ายครับ53กับ73ครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางบนของแอดกุ้ง ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับสวัสดีครับ